อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ครับ แก้ตัว แก้ตัวใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับ สี่คูณสี่พี่สันนะครับ เดี๋ยวลงไปไถนาบิ้งที่มีน้ำเลยนะ ดูซิว่าผลงานจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ รู้สึกว่าเวทนี่ จะยังไม่ค่อยเข้าที่ ข้ามไปเลย
ถอยหลังลงใช่ไหม
ฮะ
ถอยลงถอยหน้าลง
เออเอาลองดูดิ
ฮะ
เนี่ย
เอาอะไรลง
ถอยหลัง
ถอยหลังลงมา
เมื่อตะกี้นะครับ
บีบเนื้อไม่สุดอ่ะ
ฮะ
บีบเนื้อมันกดไม่สุด
อ๋อ
เดี๋ยวเฟืองแตก
โอเคตะกี้เอาไป <coughs> เอาทั้งหน้าขึ้นนะครับ <coughs> สรุปว่า ค้ำใบดัน อันนี้เดี๋ยวถอยหลังขึ้นเอ้ยถอยหลังลง ไปได้ไปได้พอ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 เลยเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด โน่นมันต่ำๆอยู่ตรงโน่น ใส่เกียร์ไม่ได้เอาเกียร์ค้าง โอ้ สารหัวมุมโน่นโน่น เออ รถมันเล็กนะครับมันค้ำหน้าค้ำหลัง เออแต่มันไปได้นะผมในใน ในขี้โคลนอ่ะเออมันมันมันถ่ายไปได้อยู่ ถ้าเป็นไม่ใช่ขับสี่เนี่ยผมว่าติดแน่นอนนะครับ เออ
แต่หน้าน้ำไม่ใช่ไม่ไม่ใส่ล้อเหล็กนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะไหวไหม
ดูเราลองดูนะครับ
อ่ะเดี๋ยว เราจะฝากถือฝากถ่ายด้วยนะ
อ้าว
งานเข้าแล้ว
งานงอกแขนหัก
งานงอกแล้ว หัก
เฮ้ย แขนหัก โอ้โหถึงว่ายกโด่งเลยเมื่อกี้
โอ้ตายไปดึงแน่เลย
เออว่ะ
เดี๋ยวไปเชื่อมแป๊บนึง
นี่นะครับแขนหักไปแล้วทุกคน ไอ้แขน
ยกยกไม่ขึ้นแล้วทีนี้
แขนตัวนี้นะครับ
ยกไม่ขึ้นอ่ะมัน
ต้องไปเชื่อมไปพี่สัน
อืม
นี่แขนตัวนี้นะครับผม
แล้วสายพานมัด
เออเดี๋ยวไปเชื่อมใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวรอพี่สันไปเชื่อมก่อนนะครับ
เอาเอาอันนี้เกาะหน่อย
อันไหน
เกาะหลังเลย เอาเอาเอานี่ไปไหม ไปทั้งคันเลยเหรอ ถ้าถ้าถ้าไม่ไปก็ถอดถอดนี่ออกก็เสียบนี่ไป ไหน
เฮ้ยวิธีเอาไปนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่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 
เออ
ไม่พอ
ไม่ได้ว่ะ
ของของไปสองตัวเลย อ่า
เอาลองดิ ตัวปรับแขนรุ่นใหม่ <laughs> พี่สาร มันทำไมเป็นรูปแบบนั้นเอ้า เฮ้ย
ไม่ตึงอ่ะ
เอาเอา
แต่ยกขึ้น
เดี๋ยวไปเชื่อมแขนก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะติดขัดกันเหลือเกินอ๋อ ไป พอแขนกลางมันหักนะครับทุกคนตอนดึงน่าจะเป็นตอนดึงนะครับรถมันติดที่คันนา เดี๋ยวเราไปสั่งไปเชื่อมนะ
มาแล้วเร็ว วันนี้ขอมีสาระละโมโหละ
โมโหแล้ว
อะไรยัง เลย
ไปขึ้นกันนะ
ตามไปตามไปตามไป
เออ
ง่ายเกินไปเหรอ
เออง่ายเกินไป เสร็จแล้ว เชื่อมเสร็จแล้วนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับเชื่อมโอ้ยกว่าจะได้ไถ โอ้ เฮ้ยติดติด ติดติดจมเฮ้ยจม
เฮ้ยไม่มีจมอ่ะ
เฮ้ยไปได้เว้ยเฮ้ย ถ้าถ้าขับสองไม่รอดนะเนี่ย ถ้าขับสองไม่รอดนะ
มาแล้วเร็ว
โอ้ยสุดสุดสุดยกยกยก
ตรงหน่อยตรงหน่อย
<laughs>
เบรกไม่กดอ่ะ
เออเวทไม่กดต้องใส่สปริงอีกว่ะพี่สัน
ข้างหลังมันข้างหลังไอ้ไอ้ข้างหน้ามันมันแข็งอ่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวดินเหนียวจะฟรีแล้ว ดินมันเหนียวนะครับ แต่ถ้าวิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เอ้ยพี่สันผมว่าใส่พายใช้จะได้นะ มีพายข้างน่ะ ใส่แล้วเหล็กมีพายข้างแบบเออให้ติดติดติด แบบรถไถนะครับโอ้โหเข้ามิดใบเลยอ่ะ เกียร์สองเหรอดะไหวเหรอ อันนี้ลองเกียร์สองนะครับทุกคน ไม่ไหวว่ะ ดิมันเหนียวนะครับเดี๋ยวเกียร์สอง เกียร์สองไม่ไหวนะเมื่อกี้ ถ้าเกียร์หนึ่งสบาย เราทำเวทใหม่ ทำเวทใหม่ นี่นาน้ำนะครับ นี่ใครสำหรับใครที่อยากเห็นนะครับ คันนี้สี่คูณสี่ไถนาน้ำ
ตั้งเวทใหม่ครับ
ตั้งเวท อ่าตั้งเวท
มันลอยอ่ะเวทมันลอยต้องให้เวทต่ำๆ
ไอ้สันลองตั้งเวทใหม่นะครับทุกคน
เวทมันไม่แข็งเพราะถ้ามันคิดอะไรเอาเอากุญแจดูดูเสียดูเสียสารทำ อันนี้เอาไม้จิ้มฟันไปไปงัดงัดซุง ดูเสียสารทำดู
ใช้เครื่องมือผิดประเภท
ทำไปได้อะ
โอ
เวทมัน้ลอยอ่ะ
แล้วคิดมีกุญแจมาขันโห
รถอ่ะ
เอา ปรับใหม่แล้ว ติดติดติด หนักกำลังเครื่องเหมือนกันนะครับ วินหน้าห้าด้วย นี่ต้องใส่สี่เจ็ด เฮ้ยกองเป๋เลยอ่ะ <laughs> ฝีนะครับทุกคน อ่า ว้า มาเป๋เลยอ่ะ เหมือนผ่านมันยังไม่ <laughs> ขี่มากับรถ นี่นะครับทุกคน เหมือนผ่านยังไม่ได้ที่นะครับ โอ้รอยเดิมด้วย อะไรเนี่ยพี่สัน โอ้ม้วนอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวครับขากลับเอาลากดันทุลัง เอา <laughs> เข้าลึกนะครับเข้าลึกอยู่ แต่ว่าถ้าปรับอ่า เป๋งหลังให้ได้ที่ผมว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะ เอาดินมันเหนียวนะครับ ฮะ พอได้ ขามยังไม่เข้าที่นะครับ ถือว่าเข้าอยู่ใช้ได้นะครับ ถ้าว่าปรับฐานเข้าที่เข้าที่แล้วผมว่าโอเคเลย อ่ะโอเคนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ งานไม่ทำหาแต่เรื่อง เมื่อกี้เมื่อกี้เอาดูภาพสโลทิมปัก <laughs> กับกระเด็นล่วงรถ
ดูสภาพคนเมื่อกี้อ่ะ โอ้เกือบไปแล้ว
เกือบเกือบดับ เออ
ออกยิ้มหายเลยอ่ะ ไม่โดนไม่โดน ขึ้นได้ครับเอาวินขึ้นได้